ตาตาตื่นมาคุยตาตา
เมื่อวานนี้ไม่ว่าจะจะอยู่ในกลุ่มไลน์ชาติไหนเขาแชร์กันเยอะ
อ่า แชร์ไป
จนกระทั่งเช้านี้ต้องขอเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยดีกว่า
เออต้องเล่ากันนิดนึงเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าดารานี่จะมีชื่อแปลกๆอย่างคุณอะไรนะที่เรามาคิกคิกสลนังใช่ไหมเรายังจำไม่ได้เลยเมจินะ
อ่าเมจิกันเมจิรักขิกขิกคิกคิกสารนัง
คิกคิกสลนังเนี่ยตอนนี้มีแปลกกว่านั้นอีกนะเป็นคู่แข่งเลยเขาบอกว่าชื่อจริงตามบัตรของนายคนนี้ ชื่อนะ
อ่า
ไม่ใช่โรงแรม
อ่า
นายเฮงจ็อบ Happy Life นามสกุล Make Life Better
จริงๆต้องขอบอกว่าตอนแรกที่เราอ่านเนี่ยตกกระใจเอ๊ะ
เออ
คนไทยสามารถตั้งชื่อแบบนี้ได้หรือว่ามันคือชื่อของชาวต่างชาติปรากฏดูไปดูมาผู้ชายคนนี้มาจากสุรินทร์
ใช่ เออ สุรินทร์
นะครับและชื่อของเขาเนี่ยอย่างที่พี่ตั๊กบอกก็คือนายเฮง
เออ
Job Happy Life แปลว่างานดีงานเฮง
เออ งานดีเฮงเลย
นะชีวิตมีสุขนามสกุล Make Life Better นะครับแปลว่าเพื่อชีวิตที่ดีกว่า
เออ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
อย่าลืมว่าเฮงภาษาจีนเนี่ยแต้จิ๋วเนี่ยแปลว่าดีหรือดีมาก
แต่ว่าดีมากเฮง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 ใช่ไหมฮะ
เออแต่ต้องขอบอกว่าพอเราดูชื่อนี้เนี่ยนะฮะเราก็มีการอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับข่าวของคนคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
อืม ค่ะ อืม ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาเปลี่ยนชื่อมานะจริงๆเนี่ยเขาเป็นคนอยู่จังหวัดสุรินทร์ชื่อในแสนสร้อยสูงเนิน
ครับ ครับ
นะคะเปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่เมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานี้
แต่รู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยเฮงเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า
ไม่เฮง
เมื่อวานนี้โดนไม่กี่วันที่ผ่านมาโดนจับครับคุณผู้ชม
จับเพราะอะไรรู้ไหม ไปขโมยมือถือครับ
เออ
ที่สนามบาสนายเฮงจ็อบเนี่ยชื่อเฮงจ็อบใช่ไหมแกก็แฝงตัวไปเป็นคนดูนะเออดูบาสดูอะไรแล้วแกก็ไปขโมยโทรศัพท์มือถือ
ฮะ
ไอโฟน ห้า ไปแล้วไอ
คือ
ไอโฟน ห้า ตัวนี้มันมี จี พี เอส ไง
มันมีมันมีเขาเรียกว่า Find My Phone
เออ
เวลาเวลามันเปิดอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเกิดเปิดออนเนี่ย
เออทำเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงอ่ะวันหลังจะได้ทำบ้าง
คืออย่างนี้มือถือก็ไม่ได้อยู่กับตัวตอนนี้แต่ประเด็นคือมันจะมี Find My Phone แนะนำว่า
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเออเออ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
ผู้ใหญ่นะฮะหรือว่า
ผู้ใหญ่เลยเหรอ
หรือว่าคนที่ไม่อินเรื่องของเทคโนโลยีต้องศึกษาเรื่อง Find My Phone ของ iPhone
มันมีข้อดียังไง
ถ้าคุณเปิดทิ้งไว้ปุ๊บเนี่ยไม่ว่ามือถือจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะฮะ
มัน
ถ้ายังมีแบตเตอรี่อยู่และมีสัญญาณอยู่เนี่ย
เออ เออ
คุณสามารถใช้มือถือของเพื่อนเนี่ยเปิดดูว่ามือถือของเราเนี่ยกำลังอยู่ตรงไหน
อ๋อที่ขึ้น จี พี เอส เนี่ยนะ
อาถูกต้องครับล่าสุดกับ
อ๋อแต่แบตหมดเร็วนะ
เจ้าของมา แบตใครหมดเร็ว
<laughs> แบตใน G G เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยเวลามันเปิด
มันก็แล้วแต่รุ่นนะพี่แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณตามไปเจอเนี่ยคุณก็จะเห็นมือถือของคุณทันทีนะครับซึ่งล่าสุดก็โดนจับไปได้คนคนนี้
อ๋อ อืม ข้อนี้เนี่ยมันก็เลยไปเจอเข้าไงแต่ว่า
นะ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ขโมยพี่เขาบอกว่าอ๋อผมกำลังจะเอามือถือเนี่ยไปคืนเจ้าของ
เอาทำไมไม่คืนเลยอ่ะปล่อยให้เขาตามมาทำไมเดินเล่นไปมากินขนมหน่อมแนมเหรอ
ก็ ก็ ก็นี่ก็ก็นี่ไงแต่แต่สิ่งที่คนกำลังพูดถึงตอนนี้คือชื่อของเขาว่ามันแปลกเหลือเกิน
เออ คือเรื่องชื่อเท่านั้นนะคะ
พอดูประชาชนตำรวจมึนโอ้โหตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยไม่เคยเจอคนชื่อแปลกขนาดนี้มาก่อน คือมันยาวอ่ะ
แปลกด้วยยาวด้วยพี่เคยเจอนะ
ครับ
ขอโทษนะคะถ้าคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้พี่เป็นเด็กนาฏศิลป์พี่จะชอบไปดูเด็กธรรมศาสตร์เขาแล้วก็ชื่อแปลกๆนะคะสมัยนานแล้วนายตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนามสกุลพวงกระจ้อย
ครับ อืม โอ้
แล้วมีคนมาจีบพี่โอ้ยหน้าตาดีจังเลยพี่ชอบเป็นหนุ่มๆชื่ออะไรไม่รู้แต่พอเราไปเขาก็แต่งเขาก็มีชื่อนามสกุลเป้าแดงพี่ก็เลยโอ้
เออแล้วพี่ได้เช็คไหมฮะ
ใครจะไปกล้าเทคอ่ะ ไม่ได้ใช้กัน
เอา
แต่ว่าเขาเดี๋ยวนี้ก็จะชื่อแปลกๆกันขออภัยนะถ้าไปถ้าไปโดนใครเข้าแต่ว่ากำลังจะบอกว่าเออชื่อนามสกุลเดี๋ยวนี้จะแปลก
เออ คนที่ตั้งชื่อให้กับนายเฮง Job Happy Life เนี่ยก็คืออาม่าของเขาอาม่า
อาม่าตั้งเหรอ
อาม่าอาม่าคนหนึ่งที่เขารู้จักเขาบอกว่าเออเนี่ยดูเหมือนกับว่าดวงไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้
แล้ว อืม
ช่วงเดือนเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
อืม
ก็เลยตั้งชื่อใหม่ให้
แล้วดีไหม
ก็โดนจับไงฮะ
<laughs> โธ
โดนจับไงครับตอนนี้
่
และผมอยากจะรู้จริงๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปที่เขตเนี่ยเขาให้คุณตั้งชื่อแบบนี้เหรอปรากฏ
เออ เออ
เช็คแล้วเรียบร้อย
ว่า
ตั้งได้ถูกต้องตามกฎระเบียบทุกอย่าง
มีเก้าตัวสิบตัวอะไรเนี่ยนะไม่เกิน
แต่ถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่ผมเห็นชื่อที่ผมก็จะสะอึกนิดนึงนะถ้าคุณเชี่ยวชาญเรื่องภาษาอังกฤษคุณจะคิดว่าเออมัน มันมันเป็นชื่อที่โอเวอร์อะนะ
มันไม่มีใครชื่ออย่างเงี้ย
ไม่แต่อย่างนี้ก็ทำให้ผมอยากจะเปลี่ยนชื่อนะ
อยากปิดเป็นอะไร
วุฒิธรวิริยจินดาเป็นอ่า super super rich อะไรอย่างเงี้ยโคตรโคตรรวยอะไรอย่างเงี้ยดีไหม
เออ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนกว่านี้เลย
โอ้ไม่ดีหรอกอย่าเลย
โคตรโคตรรวย super super rich
วูดดี้ วุฒิธรน่ะดีแล้วเออแต่จริงๆเท่ากับว่าจริงๆน่าน่าเป็นข้อคิดเหมือนกันนะว่าถ้าบ้านเราเนี่ยแล้วชื่อแปลกๆเงี้ยจริงๆการไปทำอะไรต่างๆเอกสารอะไรต่างๆมันจะยากมากเลยไม่ควรหรอกชื่อเดิมพ่อแม่ตั้งมาดีแล้ว
เนี่ย ครับ ครับ
ตื่นมาคุย